ครับ พี่ก้าวอยู่ไหนเนี่ย
ต่อไม้ พอเลยลงกันร้อย
ไปกันค่ะ safari พี่ก้าวตัวแรกมาดูเร็ว
มานี่นกมาดูเร็วฝั่งนี้มา
จับไปโดนหน้าเลย
เฮ้ยมาเร็ว
ไปหาพ่อก่อน เดินไปหาพ่อพ่อจะพาไปดูอีกตัวหนึ่ง
ใจโคร่งขึ้นมากูเล็กผมมีผ้ามุงคลุม
ไปเร็ว นี่นกอะไร นี่นี่นกอะไรคะเห็นหรือยัง
แม่นกคู่
นกอะไรคะนกฮูกนกฮูกไวท์เฟสลูก
แม่ไม่ต้องแปะ
นกฮูก ได้อยู่กับเอ มีถ่ายวิดีโออยู่ ไป ไปต่อครับไปต่อลูก ไปอยู่ถ่าย
แม่
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
กี่ตัว
คาปิบาร่านี้ ได้คาปิบาร่า
ไปลูก
นี่ไอันนี้อยู่ในในบ้านนะอยู่ในบ้าน
มันไม่ออกมา
นี่มัน นอนอยู่ ไปเลยนกแก้วไป ไปเลยลูก นี่ แม่อยากเลี้ยงแบบนี้มากเลย
ต้องถามพ่อนะ
พ่ออยากเลี้ยงเลย นี่พ่ออยู่ไหนนี่ นู่นไงพันธุ์นู้นที่อยากเลี้ยง คล้ายที่บ้านเราเลยนะที่บ้านเราสีเขียว นกแก้ว
แล้วคนนู้นที่ใส่นกไปไหม
ภายในงานก็จะมี ขายนก ขายสุนัข ขายกระต่าย ขายหนูจ้ะ
หนูอย่าไปเลี้ยงมือก็ไม่เลี้ยงมือ
พี่ นั่งมาสี่ห้าวันแล้วไม่ได้เปิดบินเลย ผมลดให้เลย
ไปต่อพี่ก้าวไป
จับมือจับมือนะคนเยอะมากจับมือก่อนเดี๋ยวหลงนะ มาเร็ว ไหนพ่ออ่ะ
ไหนทับทิมอ่ะ
ไหนพ่ออ่ะ
โอ้ใกล้พี่งง
ใช่ก็ขายหมดเลยค่ะ
นี่มันเอาดิ้นเลย
มาของทีมที่บ้านเลยลูก
ของหนูอยู่นี่ แต่ตัวหนึ่งตายแล้ว
มันคือฮิปโป
มันกินมันกิน กินปลามันกิน
กินลูก
มันชอบเอาผักให้กินมันชอบ
ครับ
ก้าวไปดู
พี่กินไม่ลงหนูแกสซี่ ลองให้มันกินดิลูก น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยหนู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 
แม่ซื้อมาเลี้ยงไหม
มันกัด
ตัวเมียสีแดงอยู่ปากดำ
สั่งมาได้
หมื่นห้า
เออคู่กันเลย เหนื่อยยืนทั้งวันเลยเนี่ยเหนื่อยแน่
บ้า เหนื่อยทั้งวันอ่ะพูดง่ายๆ
ไปดูงูดิบอย อย่ากินเองนะลูก